โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ผมคนเดิมนะในช่องกูพารวย เจ็ดแปดเก้า หรือว่าเฮียตีนั่นเองนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เราก็อยู่ในเกมใหม่ค่าย พี จี นะ ในเกม Lucky Piggy นะครับ ก็วันนี้เฮียพกทุนมาที่ สามสิบ เค นะ ก็สำหรับเกมใหม่ค่าย พี จี เนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ เฮียจะพกทุนมาเยอะหน่อยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกมใหม่เนี่ยมันมักจะเกลือนะครับ เดี๋ยวเฮียลอง test หน่อยนะ ยังไงสิ อืม ผมลืมกด Play Table นะครับ รู้สึกว่าสัญลักษณ์ค้อนมีกี่ช่องวะเนี่ย เอ่อ เฮียคิดว่าน่าจะประมาณ สี่ ตัวนะครับ ถึงจะเข้าฟรีเกมนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับ นี่เป็นการเล่นครั้งแรกนะ ก็ถือว่ามาลองกับเพื่อนๆไปพร้อมๆกันนะท่านผู้ชมครับ มายังไงซิ อุ้ยมาดีอยู่นะ Y จะแปลเป็น อ๋อ เอ้า <laughs> เฮ้ย ฟรีเกมเข้าอ่ะท่านผู้ชม เป็นสามร้อยยี่สิบ อุ้ย พันหก คูณสอง โอเค คูณเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ ส่วนที่เป็น scatter คือจะล็อกเป็น Y เลยนะ แปลว่าถ้ามันมาสองแถวแรกเนี่ยคือมีโอกาสเถื่อนนะท่านผู้ชม อุ้ย หกพันสี่ <laughs> เฮ้ย เกมใหม่เอาเรื่องท่านผู้ชม ไม่เกลือนะครับ ไม่เกลือนะ Lucky Piggy นะครับ สำหรับใครที่รอจัดเนี่ยก็ เฮียว่าน่าจะได้อยู่นะ bet สามร้อย คูณห้า แปดห้าสี่สิบ อุ้ย หมื่นสี่ครับท่านผู้ชม คูณหก โอเคหมุนสุดท้ายครับ มับ จ่ายมาประมาณ หกสิบ เท่านะ หกสิบ กว่าเท่านะครับ ก็เฮียว่าเป็นเกมใหม่ที่ไม่เกลือเท่าไหร่นะ ใช้ได้อยู่นะครับ อืม อืม สองพันสอง โอเค เดี๋ยวเฮียขอเล่นเบ็ด เอ่อ เอาสัก อ่ะ เบ็ดพันแล้วกันท่านผู้ชม เพราะว่าพกทุนมาที่ สี่หมื่น นะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นการเทสนะครับ อืม ปรับเขาให้ หูยเบ็ดพันฟันโยก โอ้โห เฮียแตกนอก สามหมื่นสี่ โอ้ยเอาเรื่องจัดๆท่านผู้ชม เอาเรื่องจัดเลยนะฮะ มาเด้ ติดเพชรครับ ผมลืมดู Playtable นะว่าสัญลักษณ์ไหนจ่ายแพงสุดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอเล่นแป๊บนึง แปดพัน โอ้โห เบ็ดพันฟันโยก เฮ้ย กำไรจะเท่าตัวหนึ่งแล้วนะครับ เออกำไรเกินเท่าแล้วนะ เฮียพกทุนมา สามสิบเค นะครับ ยังไงสิ ขาดตัวเดียว ได้ลุ้นเงินอีกทีนึง อุ้ย สามพัน เก้าพัน โอ้เกมใหม่อย่างเอาเลยท่านผู้ชม เอาเรื่องจัดๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อืม มาบเข้าให้ สามพันสอง อ๋อ เหมือน สองแถวหน้าไม่มีโอกาสตก scatter หรือเปล่าครับ ไม่มั่นใจนะ เห็นมาแค่ สี่แถวหลังนะท่านผู้ชมนะ แตกแสน <laughs> กำไรเจ็ดหมื่นแล้วนะครับ โอ้เอาเรื่องจัดๆเลยนะท่านผู้ชมทุกท่านครับ free game bet พันยังไม่เข้าเลยนะ เมื่อกี้ปั่นไปแป๊บเดียว bet สามร้อยเข้านะครับสำหรับเกมใหม่นะ มับ ต้องเป็นคอนนะเพื่อนๆ สัญลักษณ์ scatter นะครับ เป็นหมูไม่ได้นะ หมูมันเป็นวายนะ เอ้า หูย มาดิ ลุ้นอีกที อุ้ยห้า scatter เถื่อนเถื่อนเลยพี่ชาย แตกนอกสามหมื่นก่อนเข้า free game เฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็เลี้ยวแหละครับ จังหวะนี้ ยังไงซียังไงซี มาบเข้าให้เคดอกนี้ คูณสองต่อไป อืม อืม สี่พัน โอเค bet พันห้า scatter นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สามหมื่นสี่ เอาเรื่องกระเบื้องแตก สองหมุนสุดท้ายครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อ ห้าหมุนไม่จ่ายเลย bet พันจ่ายมาสี่สิบเท่า เกินไป max bet อยู่ที่ สองพัน นะ เดี๋ยวเฮียขอลอง max bet หน่อยนะครับ จริงๆเลิกได้แล้วนะท่านผู้ชมนะ พกทุนมาที่ สามสิบ เค นะครับ แต่ว่าไหนๆก็ test แล้วนะครับ test ให้เพื่อนๆดูนะ ว่าเออมันยังไงนะ bet สูงสุดเกม Lucky Piggy นะครับ เฮียกดมาที่ประมาณ ยี่สิบ หมุนหรือเปล่า ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง มับ bet สองพันนี่ไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมครับ เออไม่ไหวว่า bet สองพันนะโหไม่มาเลยนะครับ เฮียว่าเฮียตัดเศษดีกว่านะ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับเกมใหม่ค่าย พี จี นะครับ ก็เฮียว่าเฮียประมาณนี้ดีกว่า เพราะว่าพกทุนมาที่ สามสิบ เค เองนะ เมื่อกี้แตกไปแสนหกเดี๋ยวขอดู Pay Table นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนเนี่ย โอเค อ่า เพชรจ่ายแพงสุด แล้วก็เงิน แล้วก็เหรียญนะ Multiple ห้า โอเค อ่ะ คอนสี่อันเข้าฟรีเกมนะครับ ก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมเฮียเป็นครั้งแรกเนี่ย ยังไงเฮียฝากกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยละกันนะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนเนี่ยที่ต้องการเล่นเว็บเดียวกันก็ลิงก์ใต้คลิปนะ ใครต้องการเข้าร่วมกิจกรรมทัวร์นาเมนต์เฮียทำลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็เอาไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย